กราบสวัสดีกันด้วยครับผมอยู่กับผมกันอีกแล้วครับโนหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ Fishing Watch ฮะเออกับของเมื่อวานเลย ที่โอ้บึ้มบั้มซาบั้มเรื่องกัน ซึ่งวันนี้ผมกะแบบเก็บเศษนิดนึงให้มันครบหมื่นไงแล้วผมก็ชิ่งละเออซึ่งอุ้ย กดไลค์เลยมันมันมัน กดไลค์กดไลค์มือลั่นมือลั่นจริงๆมือลั่นไหนมือลั่น <laughs> ก็ มองว่าเฮ้ยไม่น่ายากเท่าไหร่ถ้าจะเก็บแต่ว่าถ้าบานปลายเนี่ย ใหญ่เลย งานใหญ่เลย เออแต่ว่าถ้าบานปลายผมจะไม่เกินห้าพันพอถึงห้าพันผมชิ่งแล้วกันอืมโอเคไหม ถึงว่าสุดยอดเมื่อวานสุดยอดเลย เออไม่รู้มันจะทวงคืนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทนะไป อืม Fishing Rod ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยอืมใจเย็นครับ เราหยอดแบบ เออ เออ นิดเดียวทำได้อยู่แล้วเออทำได้อยู่แล้ว ทำได้อยู่แล้วนะ เรื่องแค่นี้เอง มา จะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพื่อนไม่มาหนุ่มเอ้ย แข็งไปอีกที แข็งไปอีกที ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพื่อนมา มาดิ อ่า นิ่งเงียบ เงียบจุ้ย เงียบจุ้ยเลยครับ แค่เก็บเศษเนี่ยลูกพี่จะไม่ให้หรอครับหืม ผมมาแค่เก็บเศษนิดเดียวเอง โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ ถ้าเราตึง ถ้าเราตึงแล้วดึงเป็นฮะจังหวะนี้ พี่แกเอาสุดเลยว่ะ โอ้โหแม้แต่ค้อนทอก็ อ่ามาดิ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  ดิมาดิมาดิเออมาดิ อีกชุดดิมาดิมาดิมาดิ โชว์ให้หน่อยดิโชว์เด็กๆโอ้โห เศร้าเลย <laughs> เศร้าเลยเออเศร้าเลย มา แช่ไปอีกที อืม เออ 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 ไอพวกนี้นี่มัน ทำทรงตึงๆกันเออโอ้โหเปลี่ยนเฟสไปหนึ่งดอกแล้วกัน รอแป๊บนึงแล้วกันครับ อืม เดี๋ยวรอเปลี่ยนเฟสก่อน มาลุยต่อกับเฟสบอสครับมังกรทอง ไม่ได้หวัง ผมบอกเลยว่าไม่ได้หวังมังกรทองมาก แต่ลองตอดหน่อย ไม่มา ไม่น่าจะมา <laughs> ไม่น่าจะมา เออ ไม่ได้หวังเพราะว่า อืม คงจะยากอะพี่แกคือแบบ เก็บตัวช่วงนี้ ดูดิ ขนาดปลาทองแม่งยังหนังเหนียวเลย โอ้ สงสัยจะเก็บไม่ได้วะท่านผู้ชม ไอ้ห่านิดเดียวเอง ไม่ให้พี่เหรอ เออ คือแบบมามันน่าจะทวงแบบทวงคืนอะ อืม อ่ะ ผมยกให้มังกรเลยแล้วกัน ชุดนี้ อ่ะหายไปเลยดู ถึงมันได้ อือหือทำตัวนะ ทำตัวนะ ทำตัวดูทำตัวนะ ได้ ไม่เป็นไร ผมรอได้ ไม่มีปัญหา ผมรอได้อยู่แล้ว ใส่ดิ เอาไปดิ เออ อยากได้ก็เอาไปดิ เออ หน้านิ่งฮะ เออ มันเอา มันเอาสุดเลย ไอ้พวกนี้ดูทรงคือไม่มาแน่นอนครับ ผมบอกเลย พวกนี้คือไม่มาแน่นอนครับ คือทรงพี่ให้อ่ะ อืม ไม่อะไรหรอก คือทรงพี่ให้เฉย อ่ะ ดูอีกชุดหนึ่ง สี่สิบ ห้าสิบกับสี่สิบ เออ มันจะดูกร่อยๆไหม เออ ถ้าให้แบบขนาดเนี้ย อืม นะ แต่เราก็อีกหน่อยแล้วกัน ขอ โอ้โห ดู แม่งไม่มาแล้ว ฮัลโหล คีกุยนี่ออกบ่อยนะมึงอ่ะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ อ่ะ เอาไป กินเข้าไปเยอะๆ เออ กินเข้าไปเยอะๆ อ่า โอเค แกก็ทรงๆเนี้ย อืม แต่ปลาทองผมยังไม่ปรากฏเลยนะ ผมบอกคำเดียว คือปลาทองยังไม่ปรากฏ ไม่มีอะไรแบบ อืม ปลาทองไม่ปรากฏ อ่า ไอ้นี่ไม่มา เออ เต็มแบบเต็มคาราเบล จริงๆ อ่ะ เอากูแล้วเนี่ย จังหวะเนี้ย คือเอากูแล้วเนี่ย ดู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  เห็นปะ ทุกตัว แข่งทุกตัว อือหือ ดู ดู อันนี้มันก็เกินไปวัยรุ่น ถ้าจะแบบ เออ ขนาดนี้นะ อืม พอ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  พอพอ พอ ไม่ยอมอ่ะ เออ คือไม่ยอมแน่นอน ก็วันนี้มาแค่นี้ฮะ คือดูทรงพี่แกคือไม่ให้ อืม ก็คงต้องชิ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เออ กะว่าจะเก็บนิดเดียวแม่ง ดูดิ เออ อาจจะเก็บนอกรอบหรือเปล่าไม่รู้ เออ แต่สำหรับนี้ก็บายบายครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.